สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่รายการ CGG คอมกูกากนะก็กลับมาพบกับเกม Paper Please กันอีกครั้งหนึ่งนะ วันนี้ก็ มาถึงวันที่ 30 แล้วนะฮะ โอเค นี่ครับ ตอนนี้ก็มีการ เกิด roadblock คือการปิดถนนไปสู่ประเทศโคเลเชียนนะครับผม Resolution ด้านหลังก็คือการ เขาเรียกว่าอะไรบทสรุปหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ หรือ resolution อาจจะเป็นมุมมองก็ได้นะฮะ โอเค ทั้งรัฐบาลคนทำงานรัฐบาลมี อะไรอะเกี่ยวกับเรื่องการแก้ไขปัญหาข้อมูล ถ้ามีผู้ต้องสงสัยเกี่ยวข้องอะไรด้วยกับขบวนการจะถูกจับกุมทันทีนะ ที่นี่อาจจะไม่แย่เท่าไหร่ ทุกสิ่งอย่างถูกต้อง checkpoint จะ เราได้รับ ไม่มีการอันนี้แล้วนะเขาเรียกว่าอะไรอะไม่มีการระบาดโรคอีกแล้วนะ อย่าออกจากพื้นที่ที่คุณอาศัยอยู่นะผม continue เก็บอันนี้ของคุณให้ราชการอีกเหมือนเดิมเหมือนกันนะเนี่ยเก็บ นี่อะไรเนี่ย น่าจะเป็นเรากับครอบครัวนะมีอยู่5คน แปะเอาไว้นะรูปครอบครัว ให้ยึด ของใช้ราชการนะอันนี้จำได้ว่าเป็นนักโทษนะแต่ว่าเราจะ ให้เขาผ่านไปแต่ว่าเราจะเก็บพาสปอร์ตของเขาเอาไว้นะต้องช่วยจำกัน แถวโอบิสตันนะผม จะมา transit นะ ประมาณครึ่งปี จริงอะทำไมนี่มา2 เดือนนะ เฮ้ยทำไมมันมีอะไรผิดปกติโอเคฉันหมายถึง2 วัน 2 ปี2 วันนี่คนละเรื่องอะไรนะเจ๊ โอเคดูชื่อครับวิกตอเรีย ลองจินอสถูกต้องครับตัวเลขนะถ้าที่แล้วเราพลาดปอลิโอถูกนะ โอบิสตันสกาวถูกเพราะว่ามาที่เดียวกับจอร์จี้นั่นเองผมจำได้ จอร์จี้ก็เป็นชาวสกาวเหมือนกันนะฮะ แต่เราจะทำการยึด พาสปอร์ตของเธอนะ มา transit เฉยๆเนาะ ส่วนความสูงนี้น่าจะผ่านนะ straight hair ด้วยนะโอเค ขอโทษนะครับ ผ่านนะผ่านจริงๆผ่านจริงๆ เฮ้ยแล้วไอสลิปมีอะไรเนี่ยพาสปอร์ตอยู่ไหนโดนยึดนะอ้าวแล้วฉันจะเที่ยวไงติดต่อเครื่องไอ้ที่ จด หมายเลขนะ <laughs> ขอโทษด้วย เฮ้ยคนนี้ไง ไอ้นี่แหละ ใช่ไหมเวนไซมอนผ่านได้ปล่อยให้มันผ่านได้เพราะว่า เป็นคำสั่งของคนนั้นนั่นเอง อี what the fuck อ้าว ชิดแล้ว เอาใหม่โทษที ไม่น่าละกูขอโทษ ผมไม่น่ายื่นให้มันเลยนะ โอเค อย่าเอาไปยื่นให้มันเด็ดขาด นะครับ ปล่อยให้มันผ่านได้แต่ว่า ยึดไอ้พาสปอร์ตไปด้วยนะเป็นคำสั่งของคนนั้นนั่นเอง ผมกะจะแบบ โชว์ไปเฮ้ยมึง จำเด็กคนนี้ได้ไหมแล้วคนนั้นจะหนี what the fuck แล้ววิ่งหนีไปนะผมก็แบบสุดท้ายก็ ไปนู่นแล้วนะ ผมพลาดเองโง่เองด้วย โอเค Scott Physical or Etruscan Transport นะโดยไม่มี เรื่องการยกเว้นใดๆทั้งสิ้น มาเยี่ยมเพื่อน14 วัน ถูก ดูตัวเลขนะตรงนี้ถูกต้องนะ ยังไม่หมดอายุด้วย เอ้ยแต่นี่หมดอายุแล้ว ฉันมาไม่ได้จนถึงตอนนี้เอ้ยขอโทษนะ ไปละ ชาวออบิสตันทั้งทีต้องเก็บนะฮะ เฮ้ยพาสปอร์ตกูอยู่ไหนเนี่ยโดนยึดน่ะ เฮ้ยแล้วฉันทำไง ใครติดต่อหมายเลขที่อยู่บนสลีปนะผม bye แล้วก็อันนี้ก็จะมานั่นไง โอเคมาแล้วเจ้าเก่า <laughs> บริโอผ่านนะครับเป็นชาวเอทัสกันอย่างถูกต้องนะเวนไซมอนซะด้วยนะครับ ฉะนั้นผมก็ให้คุณ ผ่านได้ เพราะว่าเป็นคำสั่งของคนนั้นเองนะ ไปเลยครับ หยิบให้ถูกนะถ้าเอาไอ้นี่ให้ไปนี่ผมตายเลยนะ คนต่อไปมาเลยแล้วก็จะมีใบนี้ออกมาโอเคผมยอมที่จะโดน ยอมจะโดนแค่นี้พอนะเพราะว่าจะไม่เอาอีกแล้วนะ มา visit นะเป็นชาว ฟาวเดชั่น ไม่กี่อาทิตย์ก็1 มันก็ถูกนะ แต่รูปไม่เหมือนกันนะ ฮัลโหล นี่มันรูปเก่าไหน ขอ นี่ด้วยนะ ผมพยายามจะไม่ทำผิดนะ เพราะว่าถ้าทำผิดเยอะจะทำให้คนพวกนั้นสงสัยเราได้ โอเค ลายนิ้วมือตรงกันนะ ลายนิ้วมือตรงกันนะใช่ไหม โอเค ชาวชิงเกอร์ตันนะ น่าจะถูกต้องโปลิโอ ยังไม่หมดอายุด้วยนะ บัตรก็ยังไม่หมดอายุด้วย ผมกลัวที่จะว่าถ้าแบบผมยึดอะไรมากเกินไปเนี่ย มันจะทำให้ผมตกเป็นเป้าสายตาได้นะ โอเคก็ดูท่าไม่มีปัญหานะ เพราะว่าเขาก็มาอย่างถูกต้อง เอกสารนี่ก็ Access Permit ก็ถูกต้องด้วยนะ United Foundation นะ ชิงเกอร์ตันนะ ชื่อเมืองถูกต้อง โอเค ดูแล้วไม่น่ามีปัญหา ผ่านได้ครับ ไป ดูไม่น่ามีปัญหานะ คนต่อไปมาเลย ถ้าผิดนี่คือชิบหาย เงินหายไป5นะ สวัสดีลุง ชาวอินเกียวใช่ไหมเนี่ย มา immigrate นะ ย้ายเข้า เฮ้ย ชอบรูปเนี่ย ทำให้ฉันนึกถึง Family ให้ไม่ได้นะ ถ้าให้นี่คือ เพื่ออะไร โคลิเชียนะ เวสเกสตินถูกต้องนะ โปลิโอ เยี่ยม ยังไม่หมดอายุนะ นี่ก็ยังไม่หมดอายุด้วย เพศชาย เกิดปี 36 ชื่ออีย่า ซิวาสโกถูกนะ อันนี้ก็อีย่า ซิวาสโกก็ถูกด้วยเหมือนกัน ตัวเลขก็ถูกด้วย ใช่ไหม เอ๊ะ เกือบละกู เกือบแล้ว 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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตัวเลขเหมือนกัน มันต้องมีบางอย่าง จับเลย อะไรเนี่ย ออกมา โอเค ถ้าเราจับคนได้นี่ก็จะทำให้เราแบบว่า สามารถได้ตังค์มา 5 เครดิต สวัสดีเจ๊ มาทำอะไรเนี่ย มา visit นะ มันนานแค่ไหน สักไม่กี่อาทิตย์ ทิชโนวา ออสเนียนะฮะ ถูกต้องครับ United Foundation Great Rapid หรือเปล่า โอเค ถูกต้องทุกตัวอักษรนะ Great Rapid นี่ยังไม่หมดอายุด้วยนะ Short Curly Hair ใช่ไหม ใช่ใช่ใช่ เอาละ ตัวเลข ต้องตรวจด้วยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะเหมือนคนเมื่อกี้ ไม่มีปัญหา โอเค ผ่าน โอเค คนต่อไปมาเลย เอ้า Exit Permit ปลอม เห็นเขาหรือเปล่า เอาพาสปอร์ตเข้ามานี่ ฉันรู้จักเมืองนี้ น่าจะหาเจอได้ง่ายๆ ให้ฉันผ่านไปเถอะ คุย ทำไมผมทำผิดอีกเยอะเลยเนี่ย thank you เอารูปมึงไป โอเค ไมจูเลีย แหม่อำนาจมืดนะผม อ่านหนังสือ มาละ มา ไอ้ใบนี้มาแน่ นั่นไง ผมจะผิดไม่ได้แล้วนะ นั่นชาวอบิสันอีกแล้ว ไปเยี่ยมญาตินะ ทั้งปีเลย ฟูเยียอะไรหรอ ทำไมมันมี โอเค 60 day 2 เดือนถูกต้อง โอเค ผมต้องดูด้วยนะว่ามันเป็นเอกสารปลอมหรือเปล่า เพราะสัญลักษณ์มันสามารถปลอมแปลงกันได้นะ โปลิโอเนี่ยมี โอเค ชื่อเลีย ไม่ใช่เลียในเกมนั้นนะครับคนละเลียกัน ผู้หญิงนะ ชาวมาจูรัสนะ โอวิซันมาจูรัส ดูแบบดูเลเจนด์แมปแป๊บนะ นี่ครับ มาจูรัส เชี่ย4ใบเลยเนี่ย ผมกลัวเหมือนกันนะเนี่ย น้ำหนัก62สูง170ของบัตรทุกอย่างไม่หมดอายุนะ โอเค ไม่รู้มีปัญหา เพราะผมมีปัญหามามากพอแล้ววันนี้ ขอเอกสารนะครับ กูเหนื่อย เดี๋ยว ฉันได้ยินว่า เชนจะปิด exit permit ไม่ถึงแล้วต่อเวลา ช่วยเมตตาด้วย ไม่ได้นะ คุณต้องมี exit permit ไม่งั้นผมจะต้องโดน ฉันรู้ ฉันบอกแล้วไง แต่ฉันกลัวที่อาจจะปิดอ่ะ ก่อนที่ฉันจะเข้าไปได้ ไม่ได้ครับ ผมก็จะไม่ยึดพาสปอร์ตคุณด้วยนะ เพราะผมโดนมา4ใบแล้ว ผมให้เหตุผลไปแล้วไง อ๋อ ลืมให้ reason โอ้ ตายตายตาย รูปใครวะเนี่ย ลืมให้ reason นะ ไป เหรอ อ่ะ อันนี้เอาไป โอเค ไม่ใช่นะ ไม่ พูดถึงเรื่องอะไร จับเลย โหวันนี้ทำผิดตั้ง5 ครั้งนะครับ ต้อง โหสะเพร่าจริงๆ ต้องใจเย็นๆ อากาศร้อนใจร้อน ไปโทษอากาศอีก โอ้ เคหมดวัดเอา ยืมยึด ลืมยึด พาสปอร์ตอีก โอ้ เงินติดลบไหมเนี่ยศูนย์พอดี ลูกชายก็ป่วยด้วยนะ ดีนะที่จับคนได้แล้วทำให้ได้โบนัสมานะ โอ้โห นี่โดนจับไปอย่างสุดยอดเลยตอนนี้ Casting Exploit Future Uncertain ตอนนี้คือไม่มีใครไว้ใจจุดที่เราทำงานแล้วนะ เพราะว่าความผิดพลาดของเราเมื่อ part ที่แล้ว โอ้ว้าว Inspector จะ มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะ เรื่อง Checkpoint เนี่ยจนกว่า จะเกิดเรื่องอะไรก็มีคำสั่งอะไรสักอย่างหนึ่งออกมาด้วย 60 วันมาเยี่ยมเพื่อนนะ เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง ต้องเก็บเอกสารของชาวไอทอสกัสทุกคนด้วยนะ โอเค กลับมาที่ตรงนี้นะ ชื่อว่าแคทเธอรีน บรอฟสกา ชาวโอบิสตันนะ เป็นผู้หญิงด้วยมาสกาวถูกครับ ผมจำได้ สูง165ฮะ แต่รูปก็ไม่คล้ายกันเพราะผมมัน ถูกก็ได้วะ ของแท้ครับถูก โปลิโอด้วยนะ ตัวเลขก็ถูกนะ ดูดีๆ ชื่อครับ แคทเธอรีน บรอฟสกา ก่อนอื่นขอยึดก่อนนะครับ ไม่งั้นผมจะหนีไปไม่ได้ ผมต้องหนีแล้วล่ะ เพราะว่าผมทำผิดไว้เยอะนะ เฮ้ย สลิปอะไรเนี่ย พาสปอร์ตอยู่ไหน โดนยึดไปแล้วจะเที่ยวยังไง ติดต่อตัวเลขบนสลิปนั้นนะครับ เสี่ยงเหมือนกันนะเนี่ย <gasps> อีซิมาก เฮ้ย กูทำอะไรเนี่ย เกสติน checkpoint ตอนนี้อยู่ในจุดตบวันนี้ เราจะทำลายทลายกำแพง นายจะปลอดภัย อย่ายิง ด้วยคำสั่งของ อีซิ ชิบหายละ จะทำยังไงดี มาทานสิทธิ์นะ นานแค่ไหน ประมาณ2วัน เอาแล้วไง ดีพับเบียร์นะ เอกสารนี้ถูกต้องครับผม ผมดูมาเมื่อกี้ละ To Gorian โปลิโอ ถูกต้อง ตัวเลขนะ ชื่อ Grep New Well ถุย ไม่ใช่ ตรงนี้ถูกครับ นี่ก็น่าจะถูกด้วย 186 เชฟเฮดหัวล้านใช่ไหม มันต้องบลาดดิ เขาเรียกว่า บลาบลา บอล บอล ไม่ตรงกันนะครับ ได้โปรดให้กูจับด้วย เพราะผมจะได้ตังค์ <laughs> เฮ้ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ออกมา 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 ถ้าถามว่าผมจะฆ่าอินสิกไหม ผมต้องฆ่า เพราะว่าไม่งั้นเขาจะไม่เชื่อผม ต้องฆ่า ฉันมีจ็อบ ฉันมีงาน ประมาณ2เดือน เดี๋ยวต้องดูเอกสารก่อนนะว่า เอกสารคนจริงป่ะ แต่ก่อนอื่นขอดูที่อยู่ก่อนนะ Antigia Outer Ghost Outer Ghost ถูกต้องทุกตัวอักษร แล้วก็ Document นะ Access Permit น่ะ กูว่าแล้ว ไม่มี อันนี้นะ ของปลอมจับเลย ไม่ใช่ชาว ไอซอสกัน ผมไม่ได้ยึด ไม่ใช่ชาว โอวิสัน ผมก็ไม่ได้ยึด ฉะนั้นผมจับเขาอย่างถูกต้อง ไม่มีคำผิดอะไรทั้งสิ้น จอชี่ ไอเกียนมึง เฮ้ย ฉันได้รางวัลใหญ่ เนี่ย ฉันอยู่ในรู้เลยเหรอ บางครั้งฉันอยากจะขอบคุณ แต่ฉันรออยู่ในไลน์ ฮ่าฮ่า <gasps> จอจี้ ขอบใจมาทำอะไรเนี่ยมา visit เฉยๆนะ ประมาณ2 เดือนนี่ตัง โห หมดอายุแล้วมั้งเนี่ย ให้ฉันพาไปเลยไม่ได้ United Foundation ด้วยนะ ไม่ หมดอายุ ปี74นู่น แม่ สติเริ่มเบิกบานแล้วตอนนี้ อ้าว มาเยี่ยมนะ เก็บก่อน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  เก็บก่อนเก็บก่อน อย่ามึงอย่าเพิ่งยิงนะมึงอย่าเพิ่งยิงนะ อย่านะอย่านะ กำลัง ปฏิบัติการเพนอยู่ เพิ่งยิงนะ วิสตัน มาจิรัส เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมถูก ยังไม่หมดอายุด้วยนะหนัก74ครับสูง174เยี่ยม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  วิมลี่นะ ชอฟสกี้ชาวโอวิสันนะ โอเค ตัวเลขก็น่าจะถูกด้วยนะ K ผมเกือบมองเป็น H เนี่ยโทษทีโทษที วิมลี่เอสคอฟสกี้ แต่รูปไม่เหมือนนะ ใช่ป่ะเนี่ยใช่คนเดียวกันป่ะเนี่ยฉันไปทำศัลยกรรมมาเหรอ นี่ ไป โอเคแมชกันดีโอเคถูกต้องแต่ก่อนอื่นขอยึดนะครับ แค่นี้พอละ เฮ้ย พาสปอร์ตกู โดนยึดไปแล้วเฮ้ยทำอย่างนี้ไม่ได้ บ๊ายบาย บกมืออยู่จากอยู่ในป้อมครับบกมือบ๊ายบาย สวัสดีครับป้าอ้าว มาเพื่อ visit เฉยๆเดือนหนึ่ง โปลิโอโอเคมี มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ปืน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 กูปืนกูไอ้สัตว์กูจะเอาปืนกูจะเอาปืน ปืนปืนปืน อ้าว ยิงสิ ยิงยิง ซ้ำอีกนัดหนึ่ง ต้องยิงฮะ You have rushed home amid panic at work. Check your family นะ ตอนนี้คือเรารีบนี่ครับ ในวันนี้โดนตัดเพราะว่าถูกโจมตี แล้วก็ลูกชายป่วยต้องการยา และหลังจากนั้นคือ เนี่ย เรารีบกลับบ้านนะ เพราะดูว่าครอบครัวเราเป็นอะไรหรือเปล่านะ ตอนนี้คือข้อความความผิดพลาดของเราเนี่ยจะถูก สอบสวนในวันพรุ่งนี้ ตอนนี้คุณสามารถหนีไปที่โอบิสันได้กับครอบครัว หนีได้ฮะ หนีเลย นี่ แต่ว่าถ้าเราหนีปุ๊บเราก็ไม่สามารถ จะอันนี้ได้นะ ก็ไม่รู้จะทำยังไงดีเนี่ย Escape ไปคนเดียวก็ไม่ได้ด้วยนะ เพราะว่าเราต้องพาครอบครัวไปด้วยนะ เพราะว่าตอนนี้เงินเราน้อยมาก แต่ก่อนอื่นเราต้อง ผมต้องอันนี้นั่นไงกูว่าละ สวัสดี Inspector เราได้ดูเรื่องการนี้ไปแล้วนะ คุณได้ มีเกี่ยวข้องกับ กลุ่มที่เรียกว่า Essex Star นะ มีสมาชิกหลายคนถูกจับได้ในเอซอสกานะ อย่างน้อย สมาชิก ESIC ได้รับการช่วยเหลือจากคุณ นี่คือเป็นข้อเสนอที่สุดที่นี่คือต้องได้รับโทษประหารนะลาก่อนครับ Inspector โดนจับครับ การประหารชีวิตจะเริ่มขึ้นในวันนี้ ความปลอดภัยของครอบครัวนะ เรายังไม่รู้นะว่าเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้เอซิกได้ถูกทำลายแล้ว แล้วก็ เดอะเวลา of Justice ได้ความยุติธรรมได้หวนกลับขึ้นมาแล้วนะเอทัสกาจงเจริญ ตอนนี้มีจดหมายจาก E10 บอกมานะ Inspector you have คุณได้ทรยศพวกเราจนถึงเวลาสุดท้าย เราสามารถให้ความช่วยเหลือถึงครอบครัวได้ เราไม่สามารถช่วย ตอนนี้ E10 ได้จบลงแล้วนะ เราไม่สามารถ ช่วยเหลือครอบครัวของคุณได้ โอเคจบเลยนะฮะ แม่ จบแล้วนะ จบในแบบที่ 14 นี่เอง โดยการโดนจับ แล้วก็โดนประหารชีวิตครอบครัวก็ไม่รอดนะผม เพราะว่าการทำงานของเรานี่มันพลาดเยอะมาก โดยเฉพาะไอ้ตรง นี้นะ เนี่ยวันที่30นี่แหละครับ ตอนนี้เงินเหลือ0นี่โอ้โหผมทำพลาดไปเยอะมากนะต้องขออภัยทุกคนด้วยนะ โอเค รายการ CG ก็ขอลาไปก่อนนะสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะจบจริงๆคือจบแบบนี้ไปแล้วนะแต่ว่า จะเล่นจบแบบอย่างอื่นนี่ก็ทำได้อยู่แต่จะเป็นยังไงก็ ต้องดูกันต่อไปนะอาจจะมีกลับมา cast ใหม่หรือว่าอาจจะไม่ cast เลยก็เป็นไปได้ทั้งคู่นะโอเครายการ CG ขอลาไปก่อนนะขอบคุณที่ทุกคนที่ติดตามคลิปนี้นะตอนนี้ก็ part ที่15แล้วนะ ขอบคุณมากเลยนะผมวันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายลาก่อนครับ